ก็ให้พูดมาปีที่สามแล้วนะ ขอเกริ่นเป็นแรงบันดาลใจนิดเดียวฮะ แต่ก่อนเนี่ยผมเคย ทำงานประจำอยู่แล้วก็มีความทุกข์มากนะฮะเหมือนเหมือนคำพูดที่หลวงพ่อบอกว่า ไฟสุมหัวเนี่ยคำพูดเนี่ยใช่เลย ตื่นมาตอนเช้าไม่อยากไปทำงานชีวิต คิดแต่ว่าเมื่อไหร่ ชีวิตเนี้ยมันจะจบลงสักที คือเบื่อเบื่อเลยการดำเนินชีวิตมากนะฮะ หลังจากนั้นก็เริ่มปฏิบัติธรรม แรกๆปฏิบัติ เริ่มต้นที่วัดอัมพวันนะครับกับหลวงพ่อจรัญ ปฏิบัติไปก็ก็เหมือนเดิมก็รู้สึกว่าเอ๊ะ มันใช่หรือเปล่าเห็นบอกว่าปฏิบัติแล้วจะอย่างนั้นอย่างนี้ ได้ฟังเทศของหลวงพ่อจรัญบอกว่า ต้มมาม่าไม่ต้มต้มน้ำไม่ไม่เคยจะเดือดเลยจะถอดปลั๊กทุกทีเลยแล้วจะไปลวกมาม่ามันจะสุกไหม หรือพูดง่ายๆคือทำดีไม่ถึงดีแล้วอยากจะได้บอกว่าเอ๊ะทำไมมันไม่ไม่อย่างนั้นไม่อย่างนี้โอ้โหคำพูดนี้กลับมาบ้านตั้งใจแล้วว่าหนึ่งเดือนหลังจากนั้นอ่ะ ตื่นตีสี่มาเดินจงกรมหนึ่งชั่วโมงนั่งหนึ่งชั่วโมงเอาดิ เอาทำดีให้ถึงดีมันจะทำได้ไหมนะฮะ ผ่านไปหนึ่งเดือน ความรู้สึกเกิดขึ้นในใจแล้วว่ามันเปลี่ยนไป นะฮะ พอหลังจากนั้นเรารู้แล้วว่าอะไรเป็นสิ่งที่ดีๆในชีวิตเนี่ยที่เราทำแล้วมันเกิดขึ้นจริงเนี่ยเราก็ทำต่อเนื่องมา จนหลังจากนั้นเราตื่นเช้าขึ้นมาเนี่ย ความรู้สึกว่า เอ๊ะทำไมเรามีความสุขขนาดนี้เรานึกภาพนะตื่นเช้ามาที่ทำไมเรามีความสุขขนาดนี้ชีวิตเรามีความสุขขนาดนี้เลย เราอยู่เพื่ออะไรเราก็เริ่มจะรู้แล้ว เราจะดำเนินชีวิตต่อไปยังไง เราก็เริ่มจะรู้แล้ว นะฮะ นั่นนั่นเป็นสิ่งที่มีความสุขจากการปฏิบัติธรรมที่ที่ที่ทำมาเองนะฮะ ส่วนการมาปฏิบัติในคอร์สนี้ มามาต่อเนื่องที่วัดป่าเจริญราษฎร์ในสามปีปีนี้ปีที่สาม นะฮะ ก็ทุกปีมาไม่เหมือนกันผมพูดตรงๆเลยนะครับว่าไม่เหมือนกัน มาปีนี้เอ่ออย่าง เวลาเรามี สิ่งที่เกิดขึ้นอย่างเช่นว่า กำหนดปวดหนอ อย่างนั่งอยู่ฟังหลวงพ่อเทศน์กำหนดปวดหนอ เห็นเห็นปวดมันเกิดขึ้นเห็นปวดมันดับ เห็นมันขึ้นมาอยู่แล้ว เห็นมันดับแต่บางทีก็กำหนดห้าครั้งบ้างสิบครั้งบ้าง แต่ที่หนักคือเมื่อวานเนี่ยที่นั่งไปสี่ชั่วโมงเนี่ย ชั่วโมงที่สามเนี่ย ไม่เคยปวดอย่างนี้มา มาตั้งแต่เกิดมายังไม่ไม่เคยปวดแบบนี้มาก่อนณเวลาปวดนั้น ตั้งใจแล้วว่าเอ๊ะ คิดถึงสถานการณ์มาถ้าวันหนึ่งเราต้องตายเนี่ย เราจะร้องโอดโอยเลยไหม หรือเราจะภาวนาจนกระทั่ง จิตมีสติและตายไปเลยผมคิดถึงเหตุการณ์เนี้ย และเหตุการณ์ที่สองเลยคิดว่า ถ้ายอมแพ้ครั้งเนี้ย ไปเจ็บต่อในในหม้อนรกเนี่ยเอาไหม ที่ผมเคยฟังซีดีเรื่องนรกสวรรค์บ่อยนะฮะ ก็รู้ว่าเฮ้ย เอาเอาลองสักหน่อย ประมาณสักชั่วโมงนะฮะกำหนดเดี๋ยวหายเดี๋ยวมาเดี๋ยวหายหลังๆไม่ก็หายมาเป็นขบวนเลย ก็ยันกันอยู่อย่างนั้นแหละปวดหนอรู้หนอปวดหนอรู้หนอ สุดท้ายเขาคงเบื่อเขาก็เลยไปกัน นะฮะก็เริ่มทุเลาลงก็ภาวนาต่อได้อีกจนครบเวลาสี่ชั่วโมงแล้วก็ออกมาก็ ก็ทำให้รู้สึก ภูมิใจในตัวในตัวเองที่ตัวเองชนะตัวเองได้นะฮะชนะใจตัวเองได้ไม่ไม่ได้ชนะใครหรอกว่าตั้งใจแล้วเราเราผ่านตรงนั้นมาได้ก็เป็นประสบการณ์ให้เพื่อนๆผู้ปฏิบัติธรรมครับขอบคุณครับ